สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Looknu Life Style ค่ะ เย้ กลับมาพบกันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะหนูอยากจะมารีวิวการออกกำลังกายติดต่อกันของหนูเป็นเวลา แปดสิบเจ็ด วันถ้านับจากวันที่อัดคลิปนะคะ แต่ถ้าลงคลิปเนี่ยหนูคิดว่าน่าจะครบ เก้าสิบเก้า วันตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ แต่เป้าหมายสูงสุดก็คืออยากจะออกทุกๆวันเป็นรูทีนค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ หนูเดินลู่ความเร็วอยู่ที่ หก สปีด ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่แบบสบายๆ แล้วก็ไม่กดดันตัวเอง แล้วก็ทำได้จริงในทุกๆวันนะคะ โอเค ทำไมหนูถึงอยากจะมารีวิวอะคะ เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดค่ะทุกคน แบบ Amazing มาก ซึ่งหนูอะไม่ได้ตั้งเป้า อะไรไว้เลยว่าขาจะต้องเล็กลง เอวจะต้องแบบคอดขึ้นอะไรเงี้ย แต่มันได้กลับมาค่ะ ก็คือขาเล็กลงจริง เอวคอดขึ้น คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันกระชับ ผิวพรรณมันเปล่งปลั่ง หน้าเราดูสดใส energy ความรู้สึกทุกสิ่งอย่างมัน มันดีมาก แล้วยิ่งออกกำลังกายในตอนเช้านะคะ เหมือนได้รับพลังอะอย่างเต็มเปี่ยมอย่างล้นพ้นมาเลยอะ แล้วก็ มันไม่ได้ได้แค่นั้นค่ะทุกคน สิ่งที่มันได้กลับมาอีกก็คือเรื่องของอารมณ์ เมื่อก่อนนะคะเวลาหนูมาประจำเดือนใช่ไหมคะ หนูจะเป็นคนที่ค่อนข้างอารมณ์แบบ สวิงมาก ชนิดที่แบบ โอ๊ย เป็นบ้าอะไรเนี่ย <laughs> เธอเป็นอะไรของเธอ อะไร ทุกคนเข้าใจใช่ไหม เวลามาวันนั้นของเดือนอะถ้าสมมติคุณผู้ชายเข้ามาดูนะ คุณผู้ชายก็จะรู้ว่าคุณผู้หญิงของเราก็คือจะแบบ เดี๋ยว เออนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวงี่เง่าบ้าง เดี๋ยวร้องไห้บ้าง เดี๋ยวอะไรบ้าง แต่ของหนูค่ะ ตั้งแต่ออกกำลังกาย ทุกคนหนูไม่มีอารมณ์ แบบนั้นอีกเลย ต้องใช้คำว่าจริงๆ เราแบบมาสังเกตตัวเองได้ประมาณสองเดือนค่ะ ที่ผ่านมา แล้วเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเป็นความมหัศจรรย์มากที่การออกกำลังกายเนี่ยมันปรับเรื่องฮอร์โมนเราได้อย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องเนี้ย มันกระตุ้น energy มันกระตุ้นสิ่งดีๆที่อยู่ในตัวเรา ทำให้สมองปลอดโปร่ง ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่าง หมุนเวียนดี แม้กระทั่งในเรื่องของหัวใจอัตราการเต้น ซึ่งมันก็ stable คือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ มันเหนือความคาดหมายอ่ะทุกคน แล้วเราอ่ะไม่ได้คาดหวัง เพราะเราแค่ตั้งใจว่าเราอ่ะอยากจะออกกำลังกายเพื่อสุขภาพแค่นั้นเลย แต่ว่ามันก็อยู่ที่อะไรหลายๆอย่างประกอบมันด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่การออกกำลังกายอย่างเดียวนะ เรื่องการกินก็สำคัญค่ะ การนอนพักผ่อนให้เพียงพอยิ่งสำคัญขึ้นไปอีก คือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันก็ส่งเสริมในทุกๆด้าน ผลลัพธ์มันเลยเกินคาดกว่าที่เราหมายมั่นตั้งใจไว้ หนูถึงได้บอกพี่เพื่อนเลยค่ะว่า พลังแห่งความรักตัวเองอะมัน powerful มากๆ ถ้าพี่เพื่อนน่ะเข้าใจคำคำนี้ เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายในชีวิตเลยอะแล้วหนูอะก็เห็นทุกๆย่างก้าวที่มันเกิดการพัฒนา แล้วนะวันนี้เราก็โคตรแบบภูมิใจในตัวเอง ที่แบบเราหันกลับมาใส่ใจตัวเอง เลือกสิ่งดีๆ มองหาสิ่งดีให้กับตัวเอง เอาตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้าใจคำว่ารักอะค่ะ เราก็จะรักผู้อื่นเป็นแบบไม่มีเงื่อนไข เดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้พี่ๆเพื่อนดูนะคะ ว่าเราออกกำลังกายมาถึงไหนแล้ว หนูก็จะลงใน Story Instagram นะคะ ทุกๆวันเลย แล้วก็อยากเป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นพลังงานบวก มอบสิ่งดีๆให้กับทุกๆคนนะคะ ให้ทุกคนกลับมารักตัวเอง กลับมาดูแลตัวเองกัน เพราะว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตจริงๆค่ะ มันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเรามากมายเต็มไปหมดเลย เมื่อเราได้หันกลับมาดูแลตัวเองอย่างแท้จริง ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านเลยนะคะ มีแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆในชีวิตค่ะ แล้วก็สมหวังดังปรารถนา ได้กลับมารักตัวเอง ได้กลับมาดูแลตัวเองกัน มีแต่ความสุข มีแต่รอยยิ้มนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันค่ะ อบอุ่นไปด้วยความรัก มีความเมตตา มีความกรุณากันนะคะทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้การ support แล้วก็ติดตามกันนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่วันนี้เราได้มาเจอกัน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Looknu Life Style ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ